มีคุณป้าขอสูตรแกงเปรอะสูตรง่ายๆแบบมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ มีหลายสูตรก็เลือกวิธีทำที่ง่ายที่สุดและดีที่สุดของตัวเองค่ะ โขลกแค่หยาบๆนะคะ ให้หอมเขามีกลิ่นหอมออกมา ใส่รสดีลงไปด้วยหรือใส่เกลือก็ได้เวลาโขลกจะได้ไม่กระเด็นใส่ตานะคะ แล้วเราก็ ใส่ถ้วยไว้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ส่วนน้ำในครกอย่าทิ้งนะ ควรล้าง แม่ๆ หนูลืมอะไรรู้ไหมคะ ลืมกะปิค่ะ เพราะฉะนั้นลืมโขลกกับกะปิ เดี๋ยวเอากะปิมาใส่ตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใคร ไม่กินกะปิหรือว่าไม่กิน ปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่นิดนึงมันจะหอมอร่อยค่ะ แค่นี้นะคะ หอมกับพริกสด ถ้าเป็นอยู่อีสานจะใช้โขลกใบย่านางกับข้าวสารดิบข้าวสารนะคะ แต่อันนี้อยู่เมืองนอกเราใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ ชอบความเหนียวแค่ไหนก็ใส่ไปเท่านั้นนะคะ ผสมน้ำไว้ค่ะ สำหรับแกงเปรอะแบบ full option สูตรง่ายๆ เมนูง่ายๆ นี่นะคะ พร้อมแล้วค่ะแม่ๆ มีอะไรบ้างที่เราต้องมีนะคะ ผงนัวเลยอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมี นะคะทุกคน ผงนัว พริกแดงโขลกกับ หอมแดงนะคะ ใส่กะปิค่ะ ใส่รสดีลงไปข้างในพริกแดงแล้วนะคะ หน่อไม้ต้มในใบย่านาง ฟักทอง ใบแมงลัก ผักหวานป่า ผัก ชะอมค่ะ ปลาร้าและ แป้ง ข้าวเจ้า อันนี้คือ full option จริงๆนะคะ แกงเปรอะหน่อไม้สูตรมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เห็ดของเรานะคะ อันนี้เป็นถุงเห็ดรวมมีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็อันนี้เห็ดผึ้งสาย เรียกว่าตระกูลเห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดปลวกฝรั่งกับเห็ดหนังไก่ค่ะ อันนี้เอามาจากช่องฟิตนะคะ ส่วนอยู่เมืองไทยเราใช้เห็ดอะไรก็อร่อย เห็ดสด ควรจะใช้3อย่างขึ้นไปอร่อยแน่นอน เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แยะมากมายนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไม่ต้องเลย แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ต้มพริกแกง ให้เดือดๆไปเลยค่ะ ให้สุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ แป้งข้าวเจ้าลงไปเลยค่ะ อันนี้คือสูตรแม่วันนะ เราอยากได้เหนียวเท่าไหร่เราก็ใส่ไปตอนนี้แหละ แล้วปรุงรสได้เลยค่ะ อยากได้อร่อยแค่ไหนก็ปรุงลงไปเลย เห็ดเราเป็นเห็ดสุกแล้วทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเห็ดที่เมืองไทยป้าๆแม่ๆอยากทำตามที่เมืองไทยก็ จะทำแกงถ้วยเดียวนะคะแม่ๆ เพราะว่าชอบกินผักสดๆค่ะ ตอนนี้ที่เราจะใส่ลงไปคือเห็ดนะคะ อันนี้ตระกูลเห็ด โอ้ยมีเห็ด เห็ดผึ้งสายเยอะเลยค่ะ <coughs> เห็ดผึ้งสายจะเป็นสีม่วงๆ วันนี้วันก็ใส่เห็ด 4 อย่างเลยนะ อันนี้เป็นเห็ดปลวกนะคะ 1ถ้วยทำไมตักใส่เยอะจังล่ะ <laughs> แล้วก็ฟักทองค่ะ ผักที่สุกยาก โอ้นี่ไม่ได้1ถ้วยแล้วนะ น่าจะเป็น2ถ้วย ฟักทองแล้วก็ หน่อไม้ค่ะ โอ้โห น่าจะเผ็ดมากๆแน่ นี่คือผักที่สุกยากและน้ำใบย่านางที่อยู่ในหน่อไม้ด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยปลาร้านะคะ อย่าลืมว่าเราใส่ผงปรุงรสลงไปแล้ว ระวังเค็ม <coughs> ผงนัวนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเราชอบ นัวๆจ้ะแม่ ชอบนัวๆก็ต้องใส่ผงนัวนะ ไม่งั้นมันจะนัวได้ไงใช่ไหม ปิดฝาให้ฟักทองสุกค่ะ สักประมาณ3นาที ผักหวานป่าค่ะ ใส่ไปทีละหม้อนะทุกคน เราจะกินแค่ไหนเราใส่ลงไปเท่านั้นก่อน ชะอมค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไป คนให้ทั่ว แล้วตักใส่ชามได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ ไม่เหม็นกลิ่นเขียวของผักสดนะคะ นี่จะเป็นแบบกรอบๆอร่อยอร่อย มาชิมกันเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ บางคนก็อาจจะชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งปรุงรสตามใจชอบนะคะ เสร็จแล้วจ้า แกงเปรอะสูตรของมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ลุยกันเลยค่ะ ไปชิม แกงเปรอะสูตรสาวบุรีรัมย์ในต่างแดนเด้อ สูตรใครสูตรมันนะคะ ใครทำแบบไหนอร่อยทำกินเลย แต่นี่ก็คือมีคุณป้าอยากได้สูตรก็นี่เป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วก็อร่อยมาก เมนูนี้กินได้ทุกวันนะคะ